มันไม่ใช่ผีที่แบบปกติมันไม่ใช่โจรที่ปกติเอ๊ะมันเป็นอะไรวะแต่ผมเชื่ออย่างหนึ่งนะครับว่า สิ่งที่มองไม่เห็น แล้วก็ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญอ่ะมันมีอยู่จริง มันเป็นเรื่องที่มันไม่ได้เวอร์ เกินจริงถ้าคนได้เจอของจริงกับตัวเองอาจจะใช้คำว่าถูกกำหนดไว้แล้วก็ได้อะมันก็เลยไม่มีเรื่องบังเอิญไงมันเหมือนการเขาเรียกดลจิตดลใจ ก็เห็นอีกแล้ว เขาก็ไม่ยืนอีกแล้ววันนี้ผมสังเกตเลยว่าช่วงล่างอ่ะเขาเขาถอดเสื้อนะครับ เราก็เลยเพิ่งมาสังเกตเห็นว่าอ้าวไอ้ที่เราเห็นเขาตัวดำกำยำอ่ะจริงๆแล้วเขามีรอยสัก สรุปแล้วสิ่งที่เราเห็นคือมันไม่ใช่กางเกงมันเป็นเหมือนจงหรืออะไรอย่างเงี้ยครับสีออก เลือดหมู แดงอิฐที่เราเห็นว่าเขายังยืนอยู่แล้วก็ มันดำ กว่าความดำแสงรถน่ะที่ผ่านมามันไม่สะท้อนตัวเขาเลย มันไม่ใช่คนมันไม่ใช่โลหะ มันโปร่งแสงแต่มันดำ คือคนเราอ่ะถ้า ยืนอยู่ แล้วก็ยืนอยู่หลังกระจกที่เป็นกระจกใสอ่ะ ถ้ารถสะท้อนมาเราก็จะต้องเห็นเป็นทึบๆนะครับแต่อันนี้มันเป็นเขาดำอ่ะ แต่ว่า เราก็เห็นเป็น คือถ้าถ้าเรามองมาแล้วรถยังไม่ผ่านมาเราก็เห็นเหมือนรูปร่างคนนี่แหละแต่พอรถมันผ่านมามันกลายเป็นโปร่งแสงอ่ะ มันทะลุมันทะลุเข้าไปแล้วมันพุ่งไปอีกทางหนึ่งเป็นกำแพงของรั้วบ้านเรา แล้วก็ พุ่งเข้าไปอีกบ้านหลังหนึ่งแล้วก็ต้นไม้ต้นต้นไม้อะไรดวงตามันไม่มีการสะท้อนแสงไฟใดๆทั้งสิ้นเลยคือมันเป็นดวงตาก็เป็นดวงตาเลยแล้วมันไม่มีการสะท้อนแสงไฟหรือวับแวบที่ตัวเลยหรือว่าเราจะไปเห็นลายเขาชัดๆถ้ามันเป็นคนยืนอยู่จริงๆแล้วเขาสักอ่ะ มันก็จะเหมือนกับแสงที่พุ่งมาหาตัวเราแล้วเราก็จะเห็นลายเสื้ออย่างเงี้ย สมมุตินะเทียบกับลายสักอ่ะเราก็จะเห็นเป็นลายเสื้อที่มันจะชัดขึ้นว่าอ๋อนี่มันสีนี้สีนี้สีนี้อะไรเงี้ย แต่สิ่งที่มันทำให้เราแน่ใจว่าเอาละ มันไม่ใช่คนแน่นอนเลยคือมันเป็นการดำมืด กว่าความมืดในห้องนั้นน่ะ เพราะว่าบ้านหลังตรงตรงข้างๆเราอ่ะเขาก็ยังไม่กลับก็ยังไม่เปิดไฟมันก็มืดตื้อๆเลยอ่ะเพราะว่าห้องนี้เป็นกระจก บ้านนู้นเขาก็มีต้นไม้แล้วก็ ครึ้ม นะครับแล้วเขาก็ แบบมืดมากอ่ะเขาไม่ได้เปิดไฟอะไรไว้เลยเงี้ย มันก็เลยทำให้เรารู้สึกได้เลยว่ามันไม่ใช่คนไม่ใช่โจรผีแน่นอนอ่ะแต่มันเป็นผีแบบไหนไม่รู้อ่ะ มันสักทั้งตัวเลยอ่ะ แล้ว เราก็เลยทำนิ่งๆ <laughs> คือทำนิ่งๆ วันแรกดันดันเอากรรไกรไปหาเขาไงเออวันที่สองนี่รู้แล้วอืมคือมันไม่ใช่ว่าติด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 กันอย่างนี้นะแต่มันจะเหมือนกับว่า เราเพิ่งมาสังเกตว่ามันเป็น เป็นช่วง เราจะเห็นเขาอะ ในช่วงวันพระ ไม่ว่าจะข้างขึ้นข้างแรมก็ตามแต่ว่าหนึ่งเดือนอะมีพระสี่ครั้งเราก็จะเห็นเขาช่วงโกนช่วงพระช่วงโกนช่วงพระมันก็จะเว้นไปอย่างเงี้ย เราก็เอ๊ะเริ่มเริ่มมานับอะเริ่มไปนับไปดูปฏิทินว่าเอ๊ะมันใช่วันวันก่อนโกนวันโกนวันพระ ในสี่ในสี่ครั้งต่อเดือนหรือเปล่าวะ ใช่ มั่นใจเลยคราวนี้ผีแน่นอน แต่เป็นผีอะไรก็ไม่รู้เขาจะหลอกเราหรือเปล่าก็ไม่ใช่เพราะว่า มาให้เราเห็นแบบนิ่งๆมายืนมองเราเฉยๆเหมือนพยายามจะบอกอะไรเราบางอย่าง ผมก็เลย อธิษฐานจิตตัวเองว่าแบบคิดในใจนะครับคำว่าอธิษฐานจิตนะครับเขาเรียกว่าคิดในใจนะครับ อืมเราก็เลยคิดในใจว่า เอาถ้า เป็นใครก็แล้วแต่ไม่รู้เป็นญาติพี่น้องบรรพบุรุษเผ่าพันธุ์บรรพบุรุษอะไรเราไหมหรือว่าเป็นเพื่อนเราไหมหรือใครก็ไม่รู้ มายืนขอส่วนบุญอยู่หรือเปล่าก็ไม่รู้ นะครับ เหมือนมัน เออเขาอาจจะแบบหลุดออกมา จากในห้วงของเขาแล้วก็มาเจอเราได้หรือเปล่าก็ไม่รู้อันเนี้ย เราก็ถ้าเป็นญาติพี่น้องหรือเป็นเพื่อนกัลยาณมิตรเรา หรือคนที่เคยเคยช่วยเหลือกันเราก็คิดว่าเอามาเลย ครั้งที่สามเนี่ยเดี๋ยวให้ แต่ เอาเอาให้ชัดๆเลยนะ <laughs> คือจะได้รู้ว่าผีแน่ๆใช่ไหมหรือว่าตัวอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ต้องพูดว่า ด้วยความเป็นห่วงคนในบ้านด้วยแล้วก็ไม่รู้ว่า ไปเอาอะไรมา แล้วก็ไอ้ตัวเนี้ยมันจะเรียกว่าอะไรเพราะว่าไม่เคยเห็นมาก่อน อืม พอ คนในบ้านกลับมาก็เลยถามว่า มีใคร ไปเอาอะไรมาไหมอย่างเงี้ยนะครับ ปรากฏว่า เขาก็เหมือน พูดในลักษณะที่แบบอะไรหรอ มันเป็นยังไงหรออะไรเงี้ยครับ ก็เลยเล่าให้เขาฟังนะครับให้คนในบ้านฟังว่าเออเนี่ยผมเห็น มีคนแบบนี้แบบนี้แบบนี้สักทั้งตัวเลย แล้วก็ถอดเสื้อ ตัวใหญ่กำยำเลยแล้วเหมือนชายไทยโบราณอ่ะเพราะว่าผมเขาเป็นทรงมหาไทย ครั้งที่สองเนี่ยผมเห็นรายละเอียดเขาชัดขึ้น นะครับว่าเขาใส่เขาเป็นผมทรงมหาไทยแล้วก็ ใบหน้าเขาดูดุดุดันแต่ไม่ได้ไม่ได้ดุเรานะเหมือนเป็นคนโบราณที่แบบหน้าเข้มๆอ่ะ แล้วก็ ตัวใหญ่อ่ะอืมตัวใหญ่แต่ไม่ใช่ไม่ใช่แบบโอ้โหสูงใหญ่จนหัวติด หัวติดเพดานอะไรเงี้ยไม่ใช่ไม่ใช่ความหมายคือมีความแบบล่ำสันน่ะ กำยันล่ำสันมีกล้ามมี อะไรไม่รู้บอกไม่ถูกที่เรามีความรู้สึกว่าเขาเป็นเหมือนนักรบหรืออะไรไม่รู้อ่ะ แล้วก็ที่สำคัญคือกางเกง ที่เขาใส่อ่ะมันไม่ใช่กางเกงยีนไม่ใช่ กางเกงขาสั้นอะไรอย่างเงี้ย แต่ขอบที่เราเห็นน่ะที่เขายืนอยู่อ่ะมันทำให้เราเห็นถึงจีบผ้าที่มันพับเข้าไปข้างในอ่ะแล้วมันเป็นเหมือนอ่า ผ้านุ่งเป็นอะไรอย่างเงี้ยครับมันเราเห็นเป็นในลักษณะนั้นแต่เพราะว่าณตอนนั้นน่ะมันจะเป็นครึ่งหน้าต่างเราเห็นแค่ช่วงบนท่อนบนเพราะเขาไม่ได้มายืนอยู่ตรงช่อง ช่องประตูที่มันเป็นเห็นทั้งตัวอย่างเงี้ยครับ ก็เลยไม่เห็นทั้งตัวเห็นแค่แค่ขอบที่เขาใส่อ่ะ ก็เลยมีความรู้สึกว่าอ้าวเฮ้ย มีใครไปเอาอะไรมาเปล่าหรือแบบทำอะไรหรือเปล่าคือถาม อืม เขาก็ไม่บอกเพราะว่าเขาก็ถามรายละเอียดเราอะเออเราก็ยังไม่รู้ในคืนที่สองนะ พอคืนที่สาม มันก็ถัดไป ผ่านผ่านเวลาไปอีกแล้วอืมเราเราก็ไม่ได้สนใจแล้วเราก็รดน้ำต้นไม้เหมือนเดิมทำกิจกรรม ที่เราทำทุกวันเหมือนเดิม ปรากฏว่า เอาอีกแล้ว มันเข้าวันพระ ไหนก็ไม่รู้อีกแล้วอ่ะอืมเป็นวันโกนอ่ะมันเราจะรู้สึกว่ามันเป็นวันโกนนะวันพระเนี่ยผมบอกว่ามันผมบอกได้เลยว่ามันไม่แรงขนาดนั้นอ่ะแต่ว่าวันโกนเนี่ยมันเป็นอะไรไม่รู้วันก่อนโกนแล้วก็วันโกนเนี่ย อืมเราก็เห็น ผู้ชายคนนี้อีกแล้วอ่ะคือครั้งเนี้ย ยังไม่ได้รดน้ำต้นไม้เลย มาแล้วอืม เขาก็มายืนผมก็หยิบสายยางตามปกติ อืมแล้วก็ไปเปิดยังไม่ได้รดน้ำเลยครับคือแบบเหมือนเรากำลังหยิบสายยางฟึบฟึบฟึบเราก็ไปเปิดก๊อกน้ำแล้วเราก็เงยหน้าขึ้นมา รดต้นมะยมไปนิดเดียวเองอะฟึบ คือแบบหันไปก็คือปะเลยอย่างเงี้ยครับ เขาก็มายืนอยู่ตรงนั้นอะ ผมก็รดน้ำต้นไม้ไปแล้วก็คิดไปคือ ถ้าเห็นแบบเนี้ยถามว่าสะดุ้งไหมไม่คือแค่แค่แบบเฮ้ยเฉยๆเงี้ยแค่มีความรู้สึกแบบมันโผล่มานึกออกไหมอยู่ๆมันไม่มีอะไรตรงนั้นน่ะแล้วอยู่ๆเราเงยหน้าขึ้นมาแล้วเราเห็นอะไรสักอย่างหนึ่งมายืนจ้องเราอยู่อะ เรา ด้วยความที่เรา ไม่รู้จะพูดว่ายังไงมันไม่ใช่ว่าเราเก่งหรืออะไรอย่างงี้นะครับ แต่ว่าเรา อธิบายความรู้สึกเราไม่ถูกอะ มันมีความรู้สึกหวิววิวอยู่แล้วนำร่องมาเราอยู่แล้วอะว่าเราขับรถจอดปุ๊บเราเดินเข้าบ้านมามันแวบๆอะไรก็ไม่รู้อยู่ที่ที่จอดรถแล้วก็ อ่าที่โรงจอดรถแล้วก็ที่ห้องเนี่ยมันแวบๆอยู่แล้วเรารู้สึกอย่างนั้นว่าวันนี้เราต้องเจออีกแต่เราไม่ได้ดูปฏิทินว่ามันจะเป็นวันก่อนโกนวันโกนวันพระหรือเปล่าอะไรเงี้ยเราไม่ได้ดู แต่เราดูแค่วันที่ประมาณเนี้ย ทีนี้ ด้วยความเอาสะดวกอะเราก็จะดูดูปัดหน้าจอดูว่าวันนี้วันที่เท่าไหร่วันอะไรแค่นี้ในมือถืออะเวลาอะไรอะไรเงี้ยนะครับหรือบางทีก็นาฬิกาใส่แต่บางทีก็ไม่ได้ดูด้วยซ้ำไปว่า ตรงหน้าปัดนาฬิกาเนี่ย มันคืออะไรนอกจากว่าเราจะดูจริงๆเพราะมือถือ เราไม่อยู่กับตัวประมาณเนี้ยนะครับ มองในมือถือก็ไม่ได้สนใจปฏิทินละ เพราะว่าไม่ได้ไปดูว่ามันเป็นวันอะไรกันแน่แต่เดินผ่านเนี่ย มันหวิวละ อันนี้เราก็ อืมเหมือนที่บอกอะพอไปเปิด รถแค่จึ๊กเดียวเราก็เห็นเขาแล้วอะ เพราะว่าเหมือนเรากลับมาเนี่ยเราอธิษฐานไปด้วยว่าเอาวะ ให้เจอก็มาขอส่วนบุญก็มาขอจะทำอะไรก็บอกบอกอะเออ ไม่รู้ไงว่ามันคืออะไรไง เพราะเราก็ถามแล้วว่า ถามคนในบ้านแล้วว่ามีใครเอาอะไรแปลกๆเข้ามาสะสมไหมหรือ มีอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยเขาก็ไม่ได้พูดอะไรกัน ทีนี้ อ่ะถ้าในเมื่อมันไม่มีคำตอบเราก็ไม่รู้จะต้องหาคำตอบอะไรอ่ะณตอนเนี้ยนะ ผมก็เลย พอเห็นเขาอีกอ่ะมันก็เลยมีความรู้สึกว่าวันนี้เราจะดูให้มีรายละเอียดมากขึ้นอ่ะแต่ปกติแล้ว อืม มันดูนิ่งมันดู ไม่ได้ขอส่วนบุญมันดูแบบ เหมือนเขายืนเฝ้าอะไรก็ไม่รู้ ความรู้สึกเราอะนะที่ตอบเราครั้งที่สามเนี่ยที่เราเห็นเขา ในพระถัดไปนะครับซึ่งมันก็ผ่านช่วงเวลาไปหลายวันน่ะ อยู่ๆมันก็มีความรู้สึกว่า เขายืนเฝ้าอะไรอยู่ในห้องนั้น เขาไม่ได้ขอส่วนบุญเราเขาไม่ได้หลอกเราด้วยไม่ได้อะไรเราเลย แต่เขายืนทำอะไรก็ไม่รู้ จนมีความรู้สึกสงสัยอะไรบางอย่างแล้วทีเนี้ย ก็รอให้คนในบ้านกลับมาเพื่อที่จะถามว่ามีใครเอาของเข้าบ้านมาเพิ่มเติมไหม ปรากฏว่า พอพี่กลับมาผมก็ถามพี่ชายว่า เอาอะไรเข้าบ้านมาไหมเพราะว่าเราเห็นเขาอีกแล้วอ่ะ เขาก็ทำหน้าเสียเลยทำหน้าตกใจอ่ะ เราก็ระบุพิกัด สถานที่ ที่เดิมอีกแล้วเขาก็อืมโอเคถ้าอย่างนั้นโอเคแหละเขามั่นใจแล้ว คือเขาไม่ได้ลองของแล้วนะครับแต่เขาแค่ อยากรู้ว่า ของที่เขาเอามาเนี่ย มันมีอะไรตามเขามาด้วยไหม แล้วเขาก็ไม่กล้าเอาไว้ในบ้าน คือนี่ก็ถือว่าเอาไว้ในบ้านแล้วนะ <laughs> มันมันลงจอดรถแล้วไงแต่หมายความว่าเขาไม่ได้กล้าเอาเข้ามาในบ้านนะครับ อ่าเขากลัวว่ามันมีอะไรไหมมีอาถรรพ์ไหมมีอะไรหรือเปล่าเงี้ยไอ้ตัวผมเนี่ยก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรไง เราก็เลยต้องถามนี่ไงเสร็จแล้วเขาก็เลยบอกเอองั้นมานี่เพราะเขาก็ไม่กล้าเดินเดินไปคนเดียวเขาก็เลยบอกให้เราอะ มานี่ถ้าอย่างนั้นอะมามากับเขาอะไรเงี้ย พอ แต่ไอ้ที่ผมงงอะคือว่ากุญแจมันอยู่ในห้องเรา เออมันอยู่ในห้องเรา แล้วเขามาเปิดประตูเนี้ย ได้ไงประมาณเนี้ย อืม จะเป็นโจรมันก็วิ่งไปหลังบ้านไม่ได้เพราะว่ามันล็อกมันจะเข้าไปในโรงจอดรถตรงเนี้ยในห้องเนี่ยมันก็เข้าไม่ได้ อ่าเราก็เลยนึกขึ้นมาได้ว่าอ๋อมันมีอยู่ครั้งหนึ่งเขาบอกเขาจะไปซ่อมไฟหรืออะไรนี่หว่า คือขอกุญแจเราอะ แล้วที่คืนมาไม่ได้ล็อกกลับไปอะ เออคือเขาจะเอาของบางอย่างอะเข้าไปทดสอบเก็บเอาไว้ นะครับแต่ถามว่าซ่อมไฟจริงๆไหมหรือว่าทำอะไรจริงๆไหมจริงแต่ว่าหลังจากนั้นอะคือเอาของเนี้ยเข้าไปไว้ในนั้นไม่กล้าเอาเข้าบ้านด้วย แล้วก็ยังไม่กล้าบอกเราด้วยแล้วก็จะทดสอบด้วยว่ามีอาถรรพ์มีอะไรติดมาไหมอะไรเงี้ย แล้วไม่คิดหน่อยเหรอว่าผมอาจจะเห็นก็เป็นไปได้อย่างเงี้ยครับ ทีนี้พอ เขารู้แล้วว่ามีแน่นอนเพราะเราพูดสามครั้งเลย นะครับมันมันอยู่ในช่วงระหว่างเดือนน่ะ อาจจะยังไม่ถึงเดือนเป๊ะแต่มันอยู่ในช่วงเดือนนั้นน่ะมันก็จะมีวันวันพระสี่ครั้งอ่ะแต่มันมีวันก่อนโกนวันโกนนี่ไงที่เราไปเห็นน่ะแล้วไม่รู้เราเห็นวันพระบ้างไหมไงเพราะว่ามันเป็นสี่เดือนมี อะไรเขาเรียกว่าสี่ พระ ในหนึ่งเดือนอืม ทีนี้เราก็ อ่ะโอเคไปดูด้วยกันนะครับเพราะเขาไม่กล้าเดินไปคนเดียว เดินไปดูพอเดินไปดูปุ๊บโอ้โหสิ่งที่เห็นคือเป็นมีดโบราณ นะครับเป็นดาบโบราณมีดโบราณมีขนาดยาวประมาณเท่านี้แล้วมี มีด้ามจับ นะครับ แล้วก็เป็นเป็นมีดแบบ อื้อหือคือผมไม่รู้จะพูดว่าอะไรเลยอะ เหมือนมันมีการใช้งานมาแล้วณตอนที่พี่เขาหยิบขึ้นมาครั้งครั้งแรกเลยนะครับในความมืดนะ แต่ผู้ชายคนนั้นน่ะคือเขาหายไปแล้วนะสิ่งสิ่งที่เรามองว่าเอ๊ะเขามายืนเฝ้าอะไรวะ มันก็หายไปต่อหน้าต่อตาก็มี ในครั้งเนี้ยมันหายต่อหน้าต่อตาเลยไงเราก็เลยรู้สึกว่าเขายืนเฝ้าอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะพอเรารู้สึกว่าเดี๋ยวเราจะต้องถามอ่ะเขาก็วาร์ป เหมือนกับว่ามันสำเร็จ สำลิดผลสำหรับการดลใจเราแล้วมั้งประมาณเนี้ย เขาก็ หายไปต่อหน้าต่อตาผมพอผมไปดูไปเห็นน่ะผมก็เลยอ๋อผมเข้าใจแล้วว่าเขาอะยืนเฝ้ายืนดูยืนรอดลใจให้เราอะ ถามคนในบ้าน เพราะว่าคนในบ้านเขา ไม่ได้ลองของหรอกครับแต่เขากลัว ก็เลยไม่กล้าเอาเข้าไปในตัวบ้านก็เอาไว้ตรงที่โรงรถอะ แล้วก็ไม่ได้พันอะไรไว้นะครับ เปิดเอาวางไว้เฉยๆอ่ะเหมือนกับเขาก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรเหมือนกัน แต่ทดสอบว่าเป็นมีดมีดหมอไหมเป็นมีดอ่าอะไรดาบอะไรเขาก็จะทดสอบดูแต่เขามั่นใจว่าสิ่งที่เขาไปเอามาไปบูชามาหรือไปได้รับมาเนี่ย จากคนที่สะสมของเก่าวินเทจโบราณเครื่องรางของขลังต่างๆพวกนี้ เขาบอกว่าเป็นอ่าเหมือนดาบของพระประมาณเนี้ย ซึ่ง ไม่ใช่พระสิ่งที่ผมเห็นไม่ใช่ไม่ใช่พระเลย แต่ก็ไม่ได้เห็นแบบ โหนักรบมายืนแล้วมีคนตายมายืนกันเต็มอะไรเงี้ยไม่ไม่ได้เห็นแบบนั้นนะครับคือเห็นเขาคนเดียวนะครับ ในความรู้สึกเราอะพอเราขอดูมีดนะครับ ผมขอจับมีดอะเป็นดาบอะมันไม่ใช่มีดอะมันเป็นดาบอะ ความยาวแบบ อธิบายไม่ถูกมันเป็นมันเป็นดาบโบราณแต่ไม่ใช่ว่ายาวๆแบบ ไม่ได้มีขนาดยาวเท่าแขนเราหรืออะไรแบบเนี้ยไม่ใช่ไม่ใช่ยาวขนาดเนี้ยอยู่ที่ช่วงประมาณอย่างเงี้ยอันนี้สมมติปลายมีดนะแล้วก็อยู่ที่ช่วงด้ามอยู่ตรงเนี้ย แล้วก็ช่วงเนี้ยเป็นมีดสามารถฟันได้อะผมว่าน่าจะมี ข้างสองข้างอะ เออประมาณอย่างนั้นนะครับไม่รู้เป็นมีดอะไรละผมก็ไม่รู้แต่ไม่ใช่ลักษณะมีดดาบยาว อะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ เพราะว่าถ้าถ้ามีดดาบแบบโบราณยาวๆอย่างนั้นน่ะด้ามจับมันจะอยู่ประมาณ นึกออกไหมนี่ก็ ปลายมีดละ นี่ก็ความความความมีดแล้วอ่ะนี่ด้ามจับอีกอ่ะแต่มันไม่ได้ยาวขนาดนี้ไงเออมันอยู่ในลักษณะแบบแค่แบบถนัดมืออ่ะ เหมือนเหมือนพระเหมือนอะไรประมาณนั้นอ่ะอืมไม่รู้จะพูดว่ายังไงแต่มันไม่ใช่มีดพระเพราะว่าพอเข้าพอเข้าบ้านมาปุ๊บ ผมก็บอกว่า เอ่อบอกกับเขาในใจนะครับเราไม่สามารถที่จะไปพูดเฮ้ยมึงอยู่นอกบ้านนะเว้ยเหมือนจิ้งจกอะไร ไม่ได้ เออเราเราก็บอกเขาในใจว่า ถ้าผมไม่รู้ว่าคุณเป็นใครนะครับให้อยู่ข้างนอก ข้างนอกบ้านน่ะเรายังไม่อนุญาตให้คุณเข้ามาใน ในบ้านเรา อ่าเสร็จแล้วเราก็ ผมก็ไม่รู้เขาเชื่อผมป่ะนะแต่ว่าเขาไม่ได้เข้ามาในบ้านไงแล้วผมก็ไม่ได้เห็นเขานะเหมือนกับว่าภารกิจกูเสร็จแล้วเว้ยประมาณนี้กูโดนใจให้ให้เห็นแล้วก็ ไปบอกคนที่ทดสอบเรื่องเนี้ย ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นอ่ะมันคือเขามีตัวตนประมาณเนี้ย พวกผมไม่ใช่ไม่เชื่อเรื่องพวกนี้เรื่องของวินเทจเรื่องของสะสมเรื่องเครื่องรางของขลังหรือพระบางอย่างนะครับมันจะมีเจ้าของอ่ะ ของพวกนี้เขาจะมีเจ้าของของเขาอ่ะ ทีนี้เราก็ รับทราบแหละครับอืมผมก็เลยโอเคอ่ะเดี๋ยวเราลองดูซิว่า มันมันคืออะไรกันแน่อย่างเงี้ยนะครับ ผมก็มานั่งพิจารณาดูอะดูด้ามจับอ่าด้ามจับก็ไม่ค่อยดีละไม่ค่อยแข็งแรงแล้วมันคือโบราณมันเก่ามาก ตัวด้ามมีดก็จะมีอักขระ แล้วมันเหมือนยันเหมือนอะไรอย่างเงี้ย พี่เขาก็ยืนยันว่า เขาได้รับมาเนี่ยมันเป็น เหมือนกับเขาไปคุยกันว่าว่าเป็นมีดมีดหมอเป็นมีดอ่าของพระหมายถึงว่าพระสร้างอะไรประมาณนี้ครับเป็นมีดพระผมก็ไม่ไม่ไม่รู้จะใช้คำพูดยังไงให้คุณเข้าใจนะครับ เพราะว่าเราก็ไม่มีตัวอย่างมาให้เห็นแล้วเพราะว่าเราให้เอาของสิ่งนั้นไปคืนแล้วแล้วก็ไม่ได้มีการถ่ายรูปอะไรเอาไว้เพราะว่าเราคิดว่า ไม่น่าไม่ได้ จะเอามาเล่าด้วยซ้ำไปณตอนนั้นนะไม่ได้คิดว่าเราจะทำ เรื่องรายการเนี้ยแล้วก็จะเอามาเล่าสิ่งเหล่านี้ ให้เป็นวิทยาทานด้วยซ้ำไปว่าเวลาคุณจะไปเอาอะไรมา ศึกษาให้ดีๆก่อนนะครับทีนี้มันมีลายอักขระแต่มันเป็นลายเหมือน เหมือนที่พระจารย์อ่ะเออเหมือนอารมณ์แบบนั้นอ่ะ มันเป็นไปได้ไหมว่าผมก็คุยกับคุยกับพี่นะครับว่ามันเป็นไปได้ไหมว่า มันอาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้คือ ออกรบอ่ะแล้วพระจารให้เพราะว่าสิ่งที่เห็นน่ะมันเป็นดาบโบราณแล้วมันมีผู้ชายคนนี้เขายืนเฝ้า ดาบเขาอยู่อ่ะ มันเหมือนกับเจ้าของเดิมเนี่ยเขา เหมือน อาจจะตายคามีดเลยก็ได้ ถือมีดอยู่ก็ได้หรืออะไรก็ได้หรือเขาอาจจะลักมีดนี้ก็ได้ แล้วก็ พระที่จารให้เขาอาจจะนับถือก็ได้เขาก็อยู่ในมีดเนี้ยหรือเปล่าผมก็ไม่รู้เขาอยู่ในมีดหรือหรือว่าเขาเฝ้าอยู่เพราะลักษณะที่เขามายืนน่ะผมก็ไม่ได้เห็นเขาเป็นอาลาดินลงไปในมีดอะไรเงี้ย มันไม่ใช่แบบนั้นน่ะคือมันวาร์ปก็วาร์ปไปเลย มาก็มาให้เราเห็นเลยแต่ในครั้งแรกที่เหมือนกับเขา ไม่แน่ใจว่าเขาจะจูนกับเราหรือรวบรวมพลังไหมหรืออะไรของเขาอ่ะมันจะเป็นควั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 นแล้วถึงจะเป็นเลือนลางแล้วก็เป็นลักษณะเหมือนการเป็นผีจ้องเราอ่ะแต่ครั้งที่สองที่สามเนี่ยเห็นรายละเอียดเขาจนเราอธิบายให้พี่เราฟังได้แม่นยำนะครับ ทีนี้ก็เลยอ่า ความรู้สึกเราอ่ะให้เอาผ้าแดงอ่ะ ไปพันเก็บให้เรียบร้อยถ้าเราไม่ได้ใช้ แล้วมีดเนี้ยมันเคยมีปอกมีด แต่ตอนนี้มันไม่มีปอกความรู้สึกของผมอะนะเหมือนกับเขาสะพายเอาไว้ติดตัว อ่าความรู้สึกผมอะเหมือนเขาสะพายในย่ามหรือสะพายอะไรที่มันจะหยิบออกมา ในการสู้รบได้ง่ายอะเพราะชุดของเขาอะมันเป็นชุด กางเกง ที่ เป็นเหมือนโจงกระเบนอะ เพราะว่าเขาเขาไม่ใช่ไม่ใช่ผ้าผ้านุ่งที่แบบยาวๆหรืออะไรอย่างเงี้ย เป็นคนไทยแน่นอนลักษณะเขาเป็นคนไทย แน่นอนเลยแล้วก็ เอ่อ กางเกงที่เขาใส่มันเป็นเป็นเป็นผ้าผืนเดียวที่พันพันพันและเหน็บข้างหลังหรือเปล่าอันนี้ผมยังไม่แน่ใจเลยด้วยซ้ำไปน่าจะเป็นอย่างนั้นอะแต่ข้างหน้าผมเห็นแต่ข้างหน้าไงเขาจะเหมือนผูกมัดปมไว้อะแล้วก็เหน็บผ้าไว้อะแล้วมันก็จะเป็นปุ๊บแล้วก็ไปอยู่ข้างหลังอะน่าจะเป็นอย่างนั้นนะเพราะมันเป็นริ้ว เท่าที่เราเห็นช่วงช่วง ตรงนี้เขาอะนะครับ พอ หลังจากนั้นอะ พี่เขาก็ทำตามก็คือเอาผ้าสีแดงมาพัน แล้วก็ปิด มีดอะเพราะเรายังไม่ได้ใช้ มีดถ้าเรายังไม่ได้ใช้ควรจะมีปลอกมีดหรือควรจะเอาผ้ามาพันเอาไว้ แต่ไม่ใช่ว่าผมเอายันหรือมีอำนาจพิเศษให้เอายันไปพันหรืออะไรแค่ แค่เก็บให้ถูกต้อง อ่า แค่ผมบอกให้เก็บให้ถูกต้องตามที่เขาบอกนั่นแหละครับ มันก็เป็นเรื่องน่าแปลกไง อืมแต่ด้วยความที่เราแบบสะสมของเก่าเยอะเราก็จะมี แบบไปศึกษาไปดูไปรู้ไปอะไรมาเงี้ย อืมแต่ว่าสิ่งที่แต่สิ่งเนี้ยผมไม่เคยรู้มาก่อนเรื่องมีดอะ แต่ที่รู้มาจากเขาเลยเพราะว่าเขาบอกว่าถ้ายังไม่ได้ใช้งานให้เอาอะไรมาพัน ให้เป็นปลอกมีดอะ แต่ทีนี้ มันไม่มีปลอกไงเพราะว่ามันเป็นมีดเก่าโบราณแล้วแล้วหาทำปลอกไม่ได้แล้วอะ ผมก็เลยบอกว่าเอาเอาพันเอาไว้อะแล้วลองเอาไปวางไว้ที่เดิมแล้วดูซิว่าผมยังจะเห็นอยู่ไหมอะ ไม่เห็นนะเออมันเป็นเรื่องที่ที่แปลกมากเลยไม่เห็นนะไม่เห็นเลยเขาไม่มายืนอีกแล้วอะเออแต่ทีนี้ว่าความรู้สึกเราอะเขาก็ยังอยู่ตรงนั้นไงครับ ทีนี้มันไม่ใช่เราละมันมีคนอื่นเห็นสิเออ มันไม่ใช่เราละเหมือนกับว่าภารกิจสำเร็จแล้วแล้วก็เฝ้ามีดอยู่ตรงนั้นน่ะก็จะมีบางคนเขาก็ถามว่าเออแบบในบ้านเนี้ยมีมีใครอีกนอกจากพวกเราอ่ะ มีใครไหมอะไรประมาณเนี้ยเหมือนคนที่จ็อกกิ้งหรือคนที่รู้จักกับที่บ้านน่ะเขาก็ถามว่ามีใครไหมเพราะว่าเขาเห็นคนยืนอยู่ในห้องกระจกนั้นน่ะ แล้วก็มองไปที่เขาเหมือนกลายเป็นเฝ้าบ้านให้เราไปเลยอะไรประมาณเนี้ยทีนี้พี่ผมเขาก็ไม่สบายใจผมก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นน่ะอืม อาจจะไม่ใช่มีดของพระแล้วแหละ เพราะว่าสิ่งที่เห็นไม่ใช่พระ แต่เขาก็ไม่ได้หลอกอะไรนะแล้วเขาก็ไม่ได้ไปทำร้ายอะไรใครนะครับ แต่ผมว่าเอาไปคืนเจ้าของเดิมเขาอะหมายถึงเจ้าของที่ที่เป็นมนุษย์ที่เอามาให้พี่ผมอะ อืมเอาไปให้เขาเถอะเอาไปคืนเขาเถอะอย่าเอาไว้ในบ้านเลยแล้วอีกอย่างหนึ่งมีดไม่มีปอกอะไว้ในบ้านเดี๋ยวมีเรื่อง อืมให้เอาออกจากบ้านเถอะ ถึงเขาจะมาดีก็เถอะ ผมว่าไม่โอเคเพราะว่า ของหลายๆอย่างที่เราสะสมหรือบางอย่างที่เป็นเครื่องรางของขลังหรือเป็นพระเครื่องก็ตามมันตีกัน มันเยอะแล้วมันตีกัน อืมเราก็เลยมีความรู้สึกว่าไอ้นี่ก็มีอาถรรพ์อันนั้นก็มีพลังอันนั้นก็ดีอันนั้นก็ดีดีไปหมดนะฮะถ้าเราถ้าเราเป็นคนคิดดีพูดดีทำดีจริงๆออกมาจากใจผิดรู้ผิดชอบรู้ชอบ แล้วก็ไม่หลอกตัวเองนะครับ ว่าเราทำผิดทำดีทำไม่ดีอะไรเรารู้ตัว เออถ้าเราดีจริงอ่ะเราจะขอโทษคนอื่นเขาเป็นเราจะรู้ว่ามันผิดยังไงมันเป็นยังไงรู้ผิดรู้ดีรู้ชอบอ่ะเราจะรู้สึกได้ว่าของจริงของแท้คนดีมันเป็นยังไง นะครับ เราก็ บอกพี่แล้วว่าอืมถ้าเราดูแลเขาไม่ได้อ่ะ เราต้องไปทำปอกนะถ้าเราจะดูแลเขาอ่ะแต่ถ้าเกิดเราดูแลเขาไม่ได้เราเอาไปคืนเจ้าของเดิมถ้าไม่สบายใจเพราะคนอื่นเห็นไง เราไม่ได้รดน้ำต้นไม้เรารดน้ำต้นไม้ปกติแต่เวลา ประมาณช่วงโพเพช่วงทุ่มหนึ่งสองทุ่มอย่างเงี้ยมีคนเขาจ็อกกิ้งอยู่แล้วเขาเห็นว่ามีคนยืนอยู่ในห้องเนี้ย เขาก็จะชอบมาถามเราอ่ะ มันเกิดความไม่สบายใจของคนในบ้านเราเองนี่แหละเขาก็เลยอ่ะเอาไปคืนตัดสินใจเอาไปคืน พอหลังจากเอาไปคืนทุกสิ่งทุกอย่างตรงนั้น อวตารหายไปเลยครับคือมันมันมันว่าสบายใจโล่งหายไปเลย แล้วก็ความหวิวความจ้องอะไรแบบนั้นน่ะมันไม่มีอีกแล้วอ่ะแล้วก็ไม่มีคนพูดอีกเลยว่ามีคนเห็นใครในห้องกระจกนั้นอีกอ่ะ อืมมันแปลกมากๆมันเป็นเรื่องที่ที่เราอธิบายไม่ถูกมันเป็นเรื่องแปลกเรื่องหนึ่งที่ มันมีอีกหลายๆเรื่องที่ผมจะนำมาเล่าให้ฟังทีละเรื่องทีละเรื่องว่ามันมีเรื่องอะไรแปลกๆอีก ที่คุณยัง หาคำตอบไม่ได้รวมทั้งตัวผมด้วยนะครับเพราะว่ามันคงจะไม่มีเครื่องวัด ผี แบบ ที่จะยืนยันเป๊ะว่าเอ้ยมึงผีอะไรอย่างเงี้ยอืม นอกจากคนที่เคยมีประสบการณ์คนที่เคยเห็นคนที่เคยสะสมคนที่ รู้ว่าสิ่งเหล่านี้มีทั้งเสน่ห์มีทั้งวิทยาทานมีความ เรื่องเล่าตำนาน แฝงความ ทำให้คนเป็นคนคิดดีทำดีพูดดีอยู่ในนั้นน่ะ ผมว่าเรื่องนี้ มีเสน่ห์ไปยาวๆนะครับ และนี่คือเรื่องเล่าสองโลกขอบคุณและสวัสดีครับ ฝากกดติดตามด้วยนะฮะ